คู่นี้นะครับเขาเลิกกันไม่ได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผู้หญิงเนี่ยก็พูดมาว่าจริงๆแล้วตอนนั้นน่าจะให้เขาสักเนอะ สวัสดีครับผมโก้ Goodluck นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่เพื่อนเข้ามาถามบ้างนะครับ คือมันก็มีคู่รักคู่หนึ่งที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็ทำงานของตัวเองนะครับอีกคนหนึ่งก็ทำงานเป็นของตัวเองเหมือนกันแต่ตอนนี้ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับจนมั่นแล้วก็แต่งงานกันนะครับ แล้วก็ได้ทำธุรกิจบางอย่างด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่มันยังเหมือนเดิมก็คือผู้หญิงไม่ให้ผู้ชายสักครับผมมีเรื่องจะเล่านะครับเรื่อง สั้นๆนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแย่ผมรู้สึกอายที่จะเล่าเรื่องนี้ผมรู้สึก นิสัยไม่ดีในการ พูดเรื่องนี้นะครับก็คือมีฝ่ายหญิงนะครับไม่ให้ผู้ชายสักทั้งที่ตอนนั้นฐานะดีแล้วฐานะเริ่มดีจากเดิมแล้วนะครับผู้ชายก็ขอผู้ชายเจอผมผู้ชายบอกอยากสักมากพี่ผมอยากสักอันนี้พี่ผมอยากสักงานญี่ปุ่นทางนี้ผมก็พอแนะนำผมก็พอตอนนั้นมีหนังสือเล่มนึงลองดูดินี่ประมาณนี้นะอันนี้ประมาณนี้นะผมก็บอกในเชิงที่ผมรู้นะครับเจอกัน3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งบอกผมทุกรอบนะครับพี่ผมอยากสักผมพาผมไปสักหน่อยพูดเล่นๆกันนะครับแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าในใจของเขาอะมันอยากสักจริงจนวันเวลามันผ่านไปนะครับอยู่ๆคู่รักคู่นี้นะครับเขาเลิกกันเขาไม่ได้กลับมาเจอกันอีกนะครับจนทำให้หลายอย่างมันแย่ลงจนไม่คุยกันคือไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนได้นะครับ แล้วก็มีฝ่ายชายเข้ามาทักมาหาผมบ้างนะครับแต่ว่าทักมาว่าพี่ว่างเจอกันนู่นนี่นั่นคือไม่ได้ทักเรื่องรอยสักแล้วนะครับผมก็โอเคผมเป็นเพื่อนกับทุกคนอยู่แล้วผมก็ทักไปมาเดี๋ยวว่างๆเจอกันนู่นนี่นั่นนู่นนี่กันนะครับไปปาร์ตี้ทำนู่นทำนี่กันนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็รับรู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยเริ่มที่จะสนิทกับผมแล้วก็เลยคุยกับผมฝ่ายหญิงคุยกับผมว่าเขาเป็นยังไงบ้างฉันน่ะมี IG หลุมนะฉันน่ะไม่ค่อยอยากไปแต่ฉันอยากจะถามพี่โก้มากกว่านะครับว่ามันเป็นประมาณไหนผมก็พูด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 ไปที่เฮ้ยมันก็โอเคนะมันก็ยังไม่มีใครมันก็ยังโอเคนะครับแต่ว่าพี่ก็ไม่อยากจะเล่านะไม่อยากจะให้รู้หมดอยากให้ถ้าอยากเห็นก็ไปดูเองดีกว่าพี่ไม่อยากเป็นสื่อกลางในการทำเรื่องอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าผมขออยู่ในจุดนี้ดีกว่านะครับซึ่งผมดีใจนะที่ทั้งสองคนนะเข้ามาคุยกับผมผ่านผมนะครับจนผู้หญิงเนี่ยก็พูดมาว่า มันมีความสุขนะตอนที่คบกันนะผมก็เครียดผู้หญิงก็เข้าเรื่องมาว่า ตอนนั้นมันดีนะมันก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะได้ไปกลุ่มเดียวกันแล้วแบบมันมีหลายๆอย่างที่แบบ ทำกันมาแล้วแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ยัง รู้สึกผิดอยู่ก็คือการที่ไม่ได้ให้เขาสักจริงๆแล้วตอนนั้นน่าจะให้เขาสักเนอะผมก็บอกนั่นแหละประมาณนั้นแหละก็มันผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยผมก็ว่า ฝ่ายชายยังคิดถึงอยู่ฝ่ายหญิงก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่ารู้สึกผิดที่ว่า ตอนที่เราคบกันตอนที่เรามีความสุขกันเราห้ามนะครับเราห้ามที่จะให้เขาไม่ทำอะไรในบางอย่างมันดีนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดไม่ดีนะกินเหล้ากินเบียร์กินแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ทำนู่นทำนี่กับดึกอะไรแบบนี้ห้ามมันก็ได้นะครับแบบเบรกไว้ก็ได้นะครับแต่เรื่องลายสักมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะผมก็เลยไม่ได้ขัดแย้งอะไรเขา สรุปก็คือเขาก็รู้สึกผิดที่วันนั้นเขาน่าจะตามใจคนนี้เนาะเขาจะได้มีความสุขหรืออาจจะได้เห็นโมเมนต์อะไร หรือว่าผู้ชายอาจจะมีความสุขขึ้นหรืออะไรเงี้ยผมก็โอเคจบเรื่องนี้ไปนะครับจนมาทุกวันนี้นะครับก็ผ่านมาสักปีหนึ่งละผมรู้สึกว่าเวลาผมไปเที่ยวกับกลุ่มไหนเนี่ยแล้วผู้ชายอยากสักแล้วผู้หญิงจะไม่ให้สักเนี่ยผมก็จะพูดประมาณว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกันถ้าเรื่องสักให้เขาสักข้างในก่อนก็ได้ก็รู้ว่าความอยากของผู้ชายคืออยากสักข้างนอกร่มผ้านะครับเพราะว่ามันได้เห็นชัดมันสวยมันมีความสุขมันได้เห็นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็พูดในเชิงกลางๆไปนะครับว่าพูดอมยิ้มๆนะครับว่าอย่าห้ามกันเลย ให้เขามีความสุขเถอะทุกอย่างมันโอเคหรือยัง พ่อแม่รู้จักกันนะนู่นนี่หรือยังหรือแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วนี่ก็ให้เขาสักก็ได้นิดนึง อะไรประมาณนี้นะครับผมก็พยายามพูดไปกลางๆนะครับผมก็พูดได้แค่นี้นะผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงแต่จริงๆแล้วเราควรมีอะไรบางอย่างที่มันมั่นคงหรืออะไรที่มันแน่นอนก่อนนะที่จะสักขอก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากให้แอบสักหลายคนก็ไปแอบสักมาไม่ได้นะครับมันน่ารักมันเหมือนใน Facebook นะครับที่ลูกสาวเก็บแมวมาเลี้ยงคุณแม่ไม่ชอบคุณพ่อเหม็น จนมาวันหนึ่งคุณพ่อกับคุณแม่ไปรับเลี้ยงอีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะให้มันเป็นคู่กันจนกลายเป็นครอบครัวของเขาแล้วทิ้งลูกออกไปคือบางครั้งมันอาจจะเห็นมันอาจจะไม่ชอบมันแต่ว่าบางครั้งที่เราอยู่ได้นานเราอยู่นานๆนะครับเราได้สัมผัสกันนานๆอย่างเงี้ยเราอาจจะชินอันนี้ผมพูดถึงในมุมที่ไม่ให้คนหนึ่งสักนะครับมันน่ารักจริงๆแล้วรอยสักมันน่ารักนะครับมัน ก็ประมาณนั้นแล้วยกตัวอย่างมี คนมีชื่อเสียงนะครับดาราบางคนหรือศิลปินบางคนนะครับที่มีฐานะที่ดีแล้วมีนู่นมีนี่แล้วแต่ว่าแฟนเขาก็ยังไม่ให้สักนะครับอันนี้ผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ผมได้ดูผ่านสื่อหลายๆสื่อนะครับฐานะดีนู่นนี่นั่นทุกอย่างลงตัวแต่ว่าแฟนของเขาไม่ชอบให้สักขอโทษนะครับเมียของเขาไม่อยากให้สักเพราะว่ามันดูสกปรกอันนั้นอาจจะเป็นคอนเทนต์อาจจะเป็นเรื่องราวเรื่องอะไรของเขาอันนี้ผมไม่รู้หรืออาจจะไม่ชอบจริงหรืออาจจะเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบจริงนะบางอย่างถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากให้ทำอ่ะ เราก็อย่าไปทำ จริงๆนะผมรู้สึกอย่างนี้จริงนะไม่ว่ามันจะพร้อมยังไง ไม่ว่ามันจะอะไรขนาดไหนแต่ถ้าแฟนของเราเด็ดขาดอ่ะ ผมว่าต้องยอม รู้สึกแย่มากที่พูดอะไรแบบนี้นะแต่ว่าไม่มีข้อคำแนะนำอะไรมากไปกว่านี้นอกจากคำว่าจะไปแอบสักนะครับแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนแล้วก็ค่อยขอเขาหรือเราอาจจะเริ่มจากในร่มผ้างานเล็กๆนะครับงานฟอนต์ก็ได้ฝ่ามือก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยอยากให้สักวันครบรอบวันคุยกันวันนู่นวันนี่สักหน้าเหมือน portrait นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับอยากให้สักในลายที่ชอบไปก่อนอย่าสักเอาใจแฟน ก็ลองดูโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมพูดผิดไปพูดจาไม่ดีกัดฉีกใครหรือแขวะใครอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้มันเป็นเรื่องเล่านะครับทุกเรื่องที่ผมอยากจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมมารู้สึกไม่ดีอยู่แล้วผมยอมรับคอมเมนต์ไม่ดีได้นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่ามันยากมากที่จะพูดเรื่องอะไรแบบนี้นะครับมันเหี้ยมากนะครับผมพูดแค่นี้นะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ